สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัตว์โลกเล่าเรื่องนะคะ รายการที่จะพาไปฟังเรื่องราวน่ารักน่ารัก ลึกซึ้ง หรือบางครั้งก็อาจจะแบบ ชวนให้น้ำตาซึมเลยค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องหมาจรจัดกันค่ะ สัตว์ที่อาจจะถูกมองว่าไร้บ้าน แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาก็มีหัวใจ มีความรัก มีความรู้สึกไม่ต่างจากเราๆเลยนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทความดีๆจากมช เรื่องเล่าใน Lemon 8 หรือข้อมูลจาก AME ด้วย เราจะมาดูกันนะคะว่าแก่นของปัญหาหมาจรจัดในบ้านเราคืออะไร แล้วมีความหวังอะไรซ่อนอยู่บ้างไหม คือภาพจำเดิมๆอะเนาะที่ว่าหมาจรจัดต้องมอมแมมดูน่ากลัวอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นแค่เปลือกนอกก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ แล้วข้อมูลหลาย ๆ แหล่งนี่ก็ชี้ตรงกันเลยนะว่าปัญหามันใหญ่แล้วก็มีจำนวนเยอะมากจริง ๆ ครับในสังคมไทย
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่เขามาจากไหนกันคะ พอจะทราบไหม
ครับ พอมาดูต้นตอจริง ๆ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย คือการถูกทอดทิ้งครับ อันนี้สะท้อนเรื่องความรับผิดชอบของคนเลี้ยงเลย
ถูกทิ้งเหรอคะ
ใช่ครับ เหตุผลก็มีเยอะแยะไปหมดแบบเบื่อบ้างละพอน้องหมาป่วย แก่หรือว่าดุ หรือแม้แต่เรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น หลายบทความก็จะเน้นเลยว่าเมื่อคนไม่พร้อมนะครับ คือไม่ได้ประเมินตัวเองดีๆ ก่อนเลี้ยง
อือหือ
นอกจากนั้นก็มีที่พลัดหลง หรือบางทีก็เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลย จนกลายเป็นปัญหาไปเลยก็มีครับ
โห แล้วการถูกทิ้งหรือว่าต้องไปใช้ชีวิตข้างถนนแบบนั้น มันส่งผลต่อจิตใจเขามากเลยสิคะ
มากเลยครับ พวกประสบการณ์แย่ๆครับ เช่น ถูกทำร้ายหรือต้องแย่งอาหารกันเนี่ย มันทำให้เขาหวาดระแวง ก้าวร้าว หรือกลัวคนไปเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
มีเคสหนึ่งที่อ่านเจอในบทความมชนี้สะเทือนใจมาก คือมีหมาตัวหนึ่งโดนคนใจร้ายเอาหนังสติ๊กมารัดอวัยวะเขาจนบาดเจ็บหนักมาก
โหดร้ายมากเลยค่ะ
ครับ หลังจากนั้นคือเขาก็ไม่ไว้ใจคนอีกเลย กลายเป็นหมาที่กลัวคนไปเลยครับ
น่าสงสารจัง แล้วพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนี่ มันก็ส่งผลต่อสังคมอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนโดมิโนเลย พอหมามีพฤติกรรมเปลี่ยนก็กระทบสังคม เกิดความขัดแย้ง ความกังวลต่างๆ เช่น กลัวโรคพิษสุนัขบ้า กลัวโดนกัด อย่างที่มีเคสจริง ๆ ที่ คุณพัชราวันเจอคือโดนหมากัด หรือความรำคาญจากเสียงดัง การขับถ่ายไม่เป็นที่ แบบที่คุณพงศิริเล่าว่าเจอหน้าบ้านตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน
แล้วก็มีเรื่องอุบัติเหตุอีก วิ่งตัดหน้ารถอะไรแบบเนี้ย ข้อมูลจากมช.หรือ AME ก็พูดถึงผลกระทบพวกนี้ชัดเจนครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งเนาะเรื่องนี้มันก็กระตุ้นให้เห็นน้ำใจคนเหมือนกันนะคะ มีข้อมูลจากชีวิตหรือเลมอนเอทที่เล่าว่ามีคนใจดีเข้ามาช่วยเยอะเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นด้านบวกที่น่าชื่นชมมาก มีคนเข้ามาช่วยทำให้อาหาร บริจาค หรือรับไปเลี้ยงเลยก็มี
แล้วเรื่องกฎหมายล่ะคะ มีส่วนช่วยตรงนี้ไหมคะ
ก็มีพรบคุ้มครองสัตว์ปี 57 นะครับ ที่ห้ามทิ้งสัตว์ มีโทษปรับ แล้วก็คุ้มครองคนจากสัตว์จรจัดด้วย โดยให้ท้องถิ่นเขามาดูแล
อ๋อ ค่ะ
แต่ เอาจริง ๆ การบังคับใช้ในทางปฏิบัติมันก็ยังดู มีความท้าทายอยู่เหมือนกันครับ จากที่ข้อมูลบางแหล่งเขาตั้งข้อสังเกตไว้นะ
เข้าใจเลยค่ะ งั้นทางแก้ที่ดีที่สุดจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ที่ต้นทางเลยหรือเปล่าคะ คือเรื่องความรับผิดชอบของคนเลี้ยง
ใช่เลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย ทุกแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยพูดตรงกันหมด การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริง ๆ ต้องเริ่มจากคนเลี้ยงนี่แหละ ต้องศึกษาข้อมูลก่อนเลี้ยง ประเมินตัวเอง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องเวลา สถานที่ แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆ คือการทำหมันครับ ช่วยควบคุมจำนวนตั้งแต่เนิ่นๆ
แล้วถ้าเป็นการช่วยเหลือปลายทางอย่างการรับอุปการะล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจแต่คงต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกันเนาะ
แน่นอนครับ การรับหมาจรจัดมาเลี้ยงเนี่ยต้องเข้าใจเขามากๆ แล้วก็ต้องพร้อมมากๆด้วยอ่ะ คือต้องพยายามทำความเข้าใจอดีตเขา บาดแผลทางใจ พาไปหาหมอ เตรียมที่อยู่ให้ดี มีเวลาให้เขาปรับตัว ฟื้นฟูร่างกายจิตใจ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องปลอกคอป้ายชื่อนี่สำคัญมาก ป้องกันเขาหลงอีก แล้วก็ต้องอดทนมากๆเลยครับ ในการฝึก ในการทำให้เขากลับมาเชื่อใจคน เชื่อใจสังคมใหม่
ฟังดูต้องใช้ทั้งใจทั้งเวลาเลยนะคะเนี่ย นอกจากการช่วยเหลือส่วนบุคคลแล้วพวกองค์กรต่างๆล่ะคะ มีบทบาทเยอะไหม
มีเยอะเลยครับ แล้วก็สำคัญมากๆด้วย อย่างมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยหรือซอยด็อก มูลนิธิ The Voice เสียงจากเราหรือ The Ark พวกเนี้ยเขาทำงานหนักมากครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งทำหมันเคลื่อนที่ช่วยรักษาพยาบาล ช่วยหาบ้านใหม่ แล้วก็รณรงค์ให้ความรู้คนในสังคมด้วยครับอ้อแล้วก็มีนวัตกรรมที่น่าสนใจด้วยนะ อย่างโครงการจรจัดสรรที่ TPBS เคยนำเสนอ
จรจัดสรรคืออะไรคะ
เป็นเหมือนที่พักพิงขนาดเล็กๆ ในชุมชนนะครับ ช่วยให้หมามีที่หลบแดดหลบฝน เป็นจุดให้อาหาร แล้วก็ช่วยลดความขัดแย้งกับคนในชุมชนได้ด้วย
โห ดีจังเลยค่ะ เป็นไอเดียที่ดีมาก
ครับผม
ฟังมาทั้งหมดนี้เห็นภาพรวมเลยนะคะว่าปัญหามันซับซ้อน แต่ก็มีความพยายามจะแก้กันหลายทางมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบสะท้อนหัวใจของหมาจรจัดได้ดีมาก คือเรื่องเจ้าจ๋าที่มีคนเล่าใน TikTok
อ๋อ เจ้าจ่าที่ฐานภูมิมะเขือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ ทรงพลังมากจริง ๆ คือเป็นหมาจรจัดธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้ฝึกอะไรมาเป็นพิเศษ แต่เขากลับทำหน้าที่เหมือนยาม คอยเตือนภัยทหาร เวลาศัตรูจะเข้ามาโจมตี จนสุดท้ายเขาสละชีวิตตัวเอง เพื่อปกป้องทหารที่เคยดูแลเขา
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ครับ มันทำให้เห็นเลยว่า ถึงจะเป็นแค่หมาจรจัด แต่เขาก็มีความกล้าหาญ มีความผูกพัน มีความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งเป็นมุมที่เราอาจจะมองข้ามไป เวลาเราเห็นแต่ปัญหาของเขา
จริงค่ะ การที่เรามาคุยกันวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า เรื่องของหมาจรจัดมีอะไรมากกว่าที่เราคิดจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องต้นตอของปัญหาผลกระทบ แล้วก็ความพยายามต่างๆ ในการช่วยเหลือ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือการไม่ลืมมองเห็นหัวใจและความรู้สึกของพวกเขาเนอะ
ใช่เลยครับ
เพราะหมาจรไม่ใช่หมาที่ไร้ค่านะคะ แค่พวกเขายังไม่มีคนรับฟังหัวใจ หากวันหนึ่งเราได้สบตาหมาจรตัวไหน อย่าลืมว่าเบื้องหลังแววตาคู่นั้นอาจมีเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้เลยก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของสัตว์โลกเล่าเรื่องนะคะ ที่ที่สัตว์มีเสียงเล่าเรื่องเป็นของตัวเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ